พามาเก็บดอกเห็ดกระด้างของแท้นะครับ กระด้างของแท้ ไม้มะม่วง ใช้หัวเชื้อแบบแท่งครับ บ่มอยู่ 8 เดือน ลักษณะการออกดอกสวยงามครับ หาแรก ถ้าเพาะในท่อนไม้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาโดนนะครับ 8 เดือนถึง 10 เดือนนะครับ กว่าจะออกดอก แต่ถ้าแบบนำก้อนสำเร็จรูปไปเปิดดอกนะครับ ก็สิได้ความเร็วนะครับ ได้ประมาณซุบหนึ่งครับ นี่ครับ โรงมินิ เหมาะสำหรับการเรียนรู้สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ใจร้อน นำก้อนไปเปิดดอกนะครับ แต่เทคนิคการจัดการนะครับ เฉพาะตัวนะครับ จะแตกต่างจากเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดขอนนะครับ 10-20 ก้อนก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ขั้นตอนการเปิดดอก การจัดการก่อนขยายผล ครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ เช้านี้ครับ จากสถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จครับ